สวัสดีครับ วันนี้พบกับเดชฤทธิ์กรุ๊ปในสองแบรนด์ในเครือเดชฤทธิ์กรุ๊ปคือ เท็น เอ็กซ์ Consulting แล้วก็ Life Alignmenter ครับ วันนี้มาพูดคุยสักนิดหนึ่งครับ ตั้งหัวข้อไว้ว่าชีวิตเปลี่ยนเมื่อเดินหลงเข้าดงกูรู มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด หรือ Stanford University นะครับ ตอนนี้สำหรับตอนนี้เลยก็จะมาพูดในประเด็นเฉพาะที่ว่าเรื่องของมีเมนทอร์ระดับโลกด้วยต้นทุนศูนย์บาท ครับผมศาสตราจารย์พิสิทธิ์ ดร. Wasit PrombutrlHon.ครับอาจารย์หม่อมครับ ผู้บริหารสูงสุดหรือ ซี อี โอ ของ เดชฤทธิ์กรุ๊ปครับซึ่งทำภารกิจทางด้านการพัฒนา องค์กรพัฒนาทีมแล้วก็พัฒนาศักยภาพของบุคลากรเพื่อความเป็นเลิศสูงสุด สร้างผลลัพธ์ที่เป็นเลิศนะครับ เอ่อเราพัฒนาคนให้เก่ง สร้างทีมให้แกร่งด้วยกระบวนการเยี่ยมเพื่อผลลัพธ์ยอด อ่ะ เดี๋ยวมาถึงตัวเกริ่นสักนิดหนึ่งครับว่า ทำไมถึงใช้ หัวข้อว่าชีวิตเปลี่ยนเมื่อเดินหลงเข้าดงกูรูครับเลย คิดว่าหลายๆคนคงอยากที่จะมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัส ถึงการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรือบางด้านของชีวิตในวิถีชีวิตหรือความใฝ่ฝันของตัวเองครับแล้วก็หนึ่งในความใฝ่ฝันที่ทุกๆคนอยากจะไปถึงนั่นคือแน่นอนครับเป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องของความเจริญก้าวหน้าใน หน้าที่การงานหรือสายอาชีพครับเอ่อ ตัว บุคลากรหรือคนอยู่ในองค์กรหรือว่าคนที่เขาเรียกว่า มี มีธุรกิจของตัวเองแล้วก็อยากที่จะให้ธุรกิจนั้นมีความเติบโตครับแล้วก็มหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับก็เป็นหนึ่งใน เอ่อ ตักกศิลาหรือว่าเป็นสำนักที่ พัฒนาความเป็นผู้ประกอบการนะระดับ global เลยระดับโลกคนไทยหลายคนที่มีชื่อเสียงในระดับที่เป็นชั้นนำเลยนะครับก็สำเร็จการศึกษาจากมหาลัยแห่งนี้นะแล้วก็ อีกหลายคนที่อยากจะเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ชีวิต เพียงเสี้ยวหนึ่งในสถานที่แห่งนี้นะหลายๆคนก็อยากจะเรียนรู้ว่าเขามีวิธีการทำยังไงให้ในหลายๆหัวข้อหลายๆรายวิชาซึ่งมีการเปิดการเรียนการสอนเฉพาะที่มหาลัยสแตนฟอร์ดแล้วก็ เป็นที่ที่เขาเรียกว่าปั้นนะฮะคนที่เป็นผู้ประกอบการใหม่สตาร์ทอัพในระดับโลกที่เรารู้จัก ชื่อเสียงเป็นอย่างดีหลายกิจการด้วยกันนะก็ ที่นี่ก็เป็นที่ตั้ง ที่เป็นทำเลทองของเอ่อ venture นะครับของคนที่เป็นนักลงทุนต่างๆด้วยที่เข้าไปหา องค์กรหรือธุรกิจที่จะลงทุนเนาะ คนไทยคนหนึ่งก็อย่างตัวผมเองก็มีโอกาสที่จะชีวิตเปลี่ยนเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเองก็มีอะไรที่ทำให้มีโอกาสที่เข้าไปมี mentor ระดับโลกด้วยต้นทุนศูนย์บาทนะก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังเป็น background เล็กน้อยครับว่าเอ่ออาจารย์คริสติน่านะครับ วอตเต้ นะฮะ หรือวูดเคอร์เนี่ยบางบางอันนี้เกินแล้วแต่สำเนียงของการสะกดนะครับ ก็เป็นผู้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Radical Focus นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์และผลลัพธ์หลักหรือเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญนะก็ อาจารย์เขียนในภาษาอังกฤษแล้วก็มีสำนักพิมพ์ในประเทศไทยก็ติดต่อเอามาแปลเป็นภาษาไทยนะ ก็ Radical Focus ก็เป็นที่รู้จัก ระดับโลก จริงๆอาจารย์คริสติน่านี่ เขียนหนังสือเยอะมากนะครับหลายเล่มนะแต่เล่มที่ เรารู้จักก็จะมีถึงเล่มที่มาแปลครับ อาจารย์คริสติน่าเนี่ยได้ ได้ ก็ ผ่านสื่อที่ตัวเองมีค่อนข้างหลากหลายนะแล้วก็ได้รับเชิญไปเป็น speaker ในงานสำคัญสำคัญหลายหลายที่แล้วมีโอกาสที่ ผมได้ติดตามแล้วก็ได้มีโอกาสอีเมลคุยกันระหว่างที่คริสติน่าเนี่ยกำลังเดินทางไปไปถ้าจำไม่ผิดคือเยอรมันเมื่อสองประมาณสามเดือนก่อน แล้วดูระหว่างการเดินทางอยู่ระหว่างการพักรอที่สนามบินแบบนี้ครับ ก็มาเช็คอีเมลแล้วก็ได้ คุยส่วนใหญ่แล้วทาง time zone มันต่างกันบ้านเราจะเป็นช่วงกลางคืนซึ่งผมก็จะนอนนอนค่อนข้างดึกหน่อยนะครับก็ได้ได้อีเมลก็เลยมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์นะแล้วอีกไม่นานเท่าไหร่ครับก็มีการเปิดเอ่อเขาเรียกว่า เรื่องของการเปิดให้ มีอาสาสมัครแล้วกันครับในการเป็นพี่เลี้ยงนะเป็น mentor ให้กับ ผู้เรียนในรายวิชาที่เรียกชื่อว่า Human Center Product Management ครับแล้วก็เป็นที่มาของการที่ ได้เข้าไป มีส่วนร่วมแล้วก็ ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีอาจารย์คริสติน่าเนื่องจากว่ามีภารกิจค่อนข้างหลากหลายนะท่านก็ ให้มี ที เอ นะเป็น Teacher Assistant เป็นผู้ช่วยสอนนั่นแหละก็มีการติดต่อแล้วก็ให้ ข้อมูลกลับมา อย่างบุคคล ผู้ที่มีความ ประสงค์ที่จะเข้าไปร่วมเป็น mentor ให้ให้กับผู้เรียนนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆถ้าเกิดใครดูที่หน้าจอนะครับก็จะพอเห็นนะว่าวิชานี้ก็จะเป็นวิชาที่ชื่อว่า Human Center Product Management หรือว่าการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่ได้หมายถึงเฉพาะตัวสินค้านะครับเป็นตัวบริการเป็นตัวอะไรก็ตามที่ คนเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้เนี่ยแต่เอามนุษย์เป็นศูนย์กลางนะในรายวิชานี้ก็ พอ เราเราให้ข้อมูลไปเนี่ยก็จะมี scope คร่าวๆมาบอกครับว่าเป็น Autumn สองพันยี่สิบสี่ ก็คือตอนนี้กำลังเริ่มต้นนะครับ เป็น วิชาที่ จะมี มีการทำภาคปฏิบัติด้วย ดังนั้นแล้วแน่นอนครับว่าจำเป็นที่ต้องมีคนที่เข้าไปร่วมในการให้คำแนะนำหรือ feedback ให้กับผู้เรียนนะในประมาณ สิบ สัปดาห์ หรือประมาณ สองถึงสาม เดือนแถวๆนี้นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ได้เรียนรู้ในแง่มุมที่ผู้เรียนเนี่ยได้หยิบยกขึ้นมาพัฒนาเป็นเพราะต้องทำพัฒนาเป็นตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัว Product แล้วก็ทำ Product Management ของจริงด้วยนะครับการส่งยืนยันกลับมาก็จะจะจาก ที เอ Nancy นะครับ โทเยสฮงก็จะเป็น ที เอ หนึ่งหนึ่งคนที่สำคัญนะที่เป็นผู้ช่วยของคริสติน่าก็จะอีเมลกลับมาว่าเออในใน quarter นี้ก็ขอบคุณมากที่เราได้เข้าไปเป็นหนึ่งคนที่จะทำในเรื่องของ mentorship นะครับ แล้วก็ได้มีการ attach ตัว working team นะครับ ซึ่งจะเป็นทีม mentor ที่เราได้โอกาสในการทำงานร่วมกันด้วย ผมก็คลิกดูนะครับ ในส่วนของทีมนี่ส่วนเกือบหมดเลยครับก็จะเป็นคนสแตนฟอร์ดนะเช่นนิลสกอตนะครับฮาวสันคาร์ตินนะครับอเล็กซานดราเมโลดี้เอฟูเทสนะครับฟารันจิสโมรูดิลีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงนะครับ มีผมคนไทยเนาะก็มีโอกาสได้เข้าไป ก็จึงใช้ชื่อว่าเดินเมื่อเมื่อเดินหลงอะเมื่อผมเดินหลงเข้าไปในดงของกูรูนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเอ่อถือถือว่าได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์อะไรบ้าง ขอได้แบ่งปันแชร์ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปพูดถึงใน scope คร่าวๆนะในหนึ่งสัปดาห์แรกที่ได้เริ่มมีการเริ่มต้นของวิชา ซี เอส หนึ่งเจ็ดเจ็ด นี้ หรือว่า Human Center Product Management นี้นะครับ ก็ถ้าเราบอกว่าในแง่มุมของคนที่ที่พัฒนาแล้วกันเป็นท่านโตเองเนี่ย ก็ถือว่าหนึ่งหนึ่งปีปีนี้ก็มี achievement หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เป็นการใส่ความพยายามที่จะทำยกระดับคุณภาพของการบริการนะเนื่องจากตัวผมเองไม่ได้อยู่ในสายที่คือออกมาแล้วออกมาจากสายที่เป็นทางวิชาการคืออาจารย์ครับ แล้วก็มาเดินสายที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำมาหาเลี้ยงชีวิต แล้วก็ให้คำให้บริการทางด้านการให้คำปรึกษาแนะนำพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของคนนะครับแต่ละบุคคลเลยของผู้นำนะครับของพัฒนาภาวะผู้นำแบบนี้ครับ แล้วก็ทำเรื่องของการสร้างทีมที่มีความแข็งแกร่งนะมี framework หรือมีกระบวนการที่ดี แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่ที่ยอดเยี่ยมในหลาย ๆ ภาคภาคส่วนของทั้งธุรกิจและไม่ใช่ธุรกิจนะครับ ในทั้งภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจมีหมดนั้นแล้วสิ่งหนึ่งคือการที่เราเข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาสในการพัฒนาทางวิชาการในขึ้นไปเป็น University Professor หรือศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยในสองสาขาด้วยกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือการพัฒนาในในเชิงวิชาการ แต่จะดีกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเอามันมาใช้ในภาคปฏิบัติจริงได้ด้วยนะครับขณะเดียวกันสอง สองด้านนี้มันเขาเรียกว่า complement มันเสริมซึ่งกันและกัน ดังนั้นแล้วการเข้าไปเห็นในภาคปฏิบัติจริง ก็ทำให้เราพัฒนาในเรื่องของการเอาวิชาการไปใช้ในเชิงปฏิบัติให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันก็ได้ได้เก็บเกี่ยวนะครับ หรือว่าได้กลั่นเอาสิ่งที่ในภาคปฏิบัติเนี่ยได้ทำแล้วเกิดมรรคเกิดผลที่ดีนะสร้างการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เอากลับมาเอ่อยกระดับในภาคการวิชาการมากยิ่งขึ้นด้วย อันนี้ก็คือเป็น mission ส่วนตัวที่ที่ผมมองว่าเป็นหนึ่งใน achievement ของปีนี้เลยทีเดียวนะครับ ขณะเดียวกันก็ได้ขยายวงของการมีเพื่อนในระดับที่เป็น international ระดับ global มากขึ้น ขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานในแบบที่เขาเรียกว่า world class นะครับระดับโลกระดับที่เป็นที่ยอมรับในระดับนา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 ชาติเนาะว่าเขามีวิธีการทำทำงานยังไง ปีนี้ทางเราเองในเด็กที่กรุ๊ปเราก็เลือกที่จะเอ่อ accredit เป็น training center ที่ได้รับการรับรองโดยเน้นไปที่ mentorship หรือว่าเรื่องของ mentor อะไรหรือพี่เลี้ยงก็ได้กับรับการ approve มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมดังนั้นแล้วส่วนนี้จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมั่นใจเมื่อยิ่งเมื่อเห็นเอ่อ world class คนระดับโลก องค์กรระดับโลก มหาวิทยาลัยชั้นนำแบบนี้เลือกที่จะใช้การ mentor เป็นหนึ่งหนึ่งเรื่องสำคัญในการที่จะไปยกระดับการเติบโตหรือความก้าวหน้าของการพัฒนาคนในภาคของอย่างเงี้ยก็คือเป็นเจาะไปที่ภาคภาคส่วนของเวนเจอร์หรือว่าภาคธุรกิจ ซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนครับ มันย่อมมีประโยชน์แน่กับคนไทยนะครับ ซึ่งหนึ่งส่วนก็คืออย่างนี้อย่างเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน ไม่ได้มาเพื่อยกตนให้ดูดีแต่มีเจตนาหลักๆ คือว่าเอาสิ่งที่ได้ได้สัมผัสนะครับ จากประสบการณ์ตรงมาเล่าสู่กันฟังนะถ้าคนได้ฟังแล้วเห็นแง่มุมที่เป็นประโยชน์หยิบเล็กผสมน้อย ตรงไหนที่ชอบก็เอาไปไปต่อยอดได้ว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็โดยโดยรวมคร่าวๆที่มาที่ไปนะว่าเมื่อเดินหลงเข้าไปก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณที่อาจารย์คริสติน่าและทีมนะด้วยแล้วก็มหาลัยสแตนฟอร์ดที่ได้อย่างน้อยคือมีรูปแบบของการเรียนรู้ในแบบแบบใหม่ๆสำหรับตัวผมเองที่ทำให้เกิดการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูว่าใน scope คร่าวๆของการเรื่องของ Product Management เนี่ยใน role นะบทบาทที่สำคัญก็จะเป็นมี Product Manager ซึ่งไม่ได้หมายความว่าการเป็นการเน้นที่การพัฒนาตัวสินค้าที่จับต้องได้เช่นโทรศัพท์แบบนี้เป็นต้นคงไม่คงไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับก็เป็นเป็นเรื่องบริการด้วยเรื่องแพลตฟอร์มด้วยอะไรด้วยได้หลายอย่างครับในในคลาสเนี่ยนะครับอ่าก็ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการแนะนำตัวแบบง่ายๆนะครับแบบสั้นแบบน่ารักน่ารักแล้วก็มีการพูดถึงหัวข้อที่เน้นเฉพาะว่าอะไรคือ product management และอะไรคือ human center ซึ่งอันนี้เป็นจุดจุดเด่นของวิชานี้ก็ว่าได้นะแล้วก็ การ แนะนำตัวอาอย่างผมชอบเนี่ยของ Who am I เนี่ยอาจารย์คริสติน่าเขาบอกว่า Year of Industry from front end dev นะฮะ to ไอ เอ นะฮะไม่ใช่ เอ ไอ ไอ เอ to design manager to director of design to startup founder to พี เอ็ม to general manager then rest quit and went to teaching ก็ไล่ตั้งแต่ว่าเขาเขาได้เข้าไปในอุตสาหกรรม แล้วก็ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นนักพัฒนาตัวเอ่อตัวตัวพวกแอปพลิเคชันต่างๆ จนเข้ามาจนถึงระดับบริหารเข้ามาบริหารโครงการทำในเรื่องของการใช้วัตถุประสงค์และผลลัพธ์สำคัญหรือ โอ เค อาร์ ในเรื่องของการทำงานเปิดธุรกิจเอ่อ venture ของตัวเอง แล้วก็จนเข้ามาถึงในวงการของการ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 สอนแบบนี้ครับเขาก็ เอ่อเป็น คนหนึ่งคนที่เรียกว่าตัวเองไม่ใช่ professor ก็คือไม่ใช่ศาสตราจารย์ไม่ใช่คนที่เป็นนักวิชาการเขาเป็น lecturer เป็นผู้ผู้ผู้สอนแล้วก็เป็นคนนะครับ แล้วก็เขาทำหลายอย่างนะครับ เขียนหนังสือชอบเขียนหนังสือเขียนวาดรูปนะครับ เป็นโค้ชนะครับ แล้วก็เป็นโค้ชที่วงเล็บค่าตัวแพงมากต่อชั่วโมงนี้หลาย หลายหลายพันเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับเป็นหลัก หลายหลายพันเลยทีเดียวนะครับ ก็ผมก็ได้แลกเปลี่ยนตรงนี้กับอาจารย์เขาด้วยเนาะก็ เออเป็นหนึ่ง role model ด้านนี้ที่เราได้เรียนรู้เลยทีเดียวนะครับเอ่อตอนนี้ก็ถ้าไม่ได้สอนก็ทำอะไรก็ทำหน้าที่พวกนี้แหละเขียนหนังสือบ้างไปไป talk บ้างครับก็เลยเป็นการให้ speech นะครับหรือก็เป็นโค้ชนะครับให้กับพวกเวนเจอร์ต่างๆเอ่อตัวอะไรครับ Google เอ่อ Yahoo นะครับ Airbnb และหลายอีกหลายเยอะมากนะครับที่ประสบการณ์ของคริสติน่าเนี่ยครับในวิชานี้ก็ ก็เน้นเรื่องอะไรครับเรื่องเรื่องของเอ่อ Business of Tech ครับคือจะเรียนอย่างนี้ครับว่า มันในวิชาตัวตัว Human Center Product Management เนี่ยเอ่อเขา กึ่งกึ่งออกไปทางทางทาง Tech Business อะ เช่นเช่นเราจะทำแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยเนาะอย่างอย่างสมมติ เท็น เอ็กซ์ Consulting จะทำแพลตฟอร์มอันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของ Tech เข้ามาแล้วแต่เน้นในเชิงของ Business นะแล้วเป็นการ prove อะไรเป็นการ prove เอ่อ process หรือกระบวนการของการที่จะทำให้เกิดตัวสินค้าบริการ เอ่อต่างๆนะที่มันมีคุณภาพสูงอ่ะแล้วก็ในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเขาเน้นแบบเขาเรียกว่า interpersonal dynamic ก็หมายความว่ามีความเป็นพลวัตดังนั้นจึงต้องมีการทำเอ่อ เคสจริงด้วย แล้วขณะเดียวกันก็มี mentor เนี่ยเข้าไปช่วยในการเหมือนกับเป็น consult เป็นให้การให้คำแนะนำแล้วก็ขณะเดียวกันแชร์ประสบการณ์ให้ feedback กับสิ่งที่ผู้เรียนได้พัฒนาขึ้นแบบนี้ครับอ่าก็พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็ต้องเน้นเรื่องของ ethic นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทางเอ่อ tech ethic เนาะ โดยรวมๆแล้วในวิชานี้จึงเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของ a lot of things คือมีหลายสิ่งหลายอย่างเอามาผสมผสมกันเนาะเอ่อผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดที่ ที่เป็นรายละเอียดในในคลาสซึ่งเนี่ยจะมีคำว่า phase ของการเรียนใน สาม เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างในแต่ละ week นะมีช่วงไหนเป็นรูปตั้งแต่รูปแบบของ การมองโดยภาพรวมแล้วก็แต่รายสัปดาห์นะเขาจะเรียนแบบ เป็นการพัฒนาเป็นรายสัปดาห์นะจะมีช่วงนะเริ่มวันอังคารทำอะไร วันอังคารให้ความรู้วัน พุธลงมือมีพี่เลี้ยงมี mentor เข้าไปนะครับ วันพฤหัส เขาเรียกว่า top up ในเรื่องของความรู้วันศุกร์ก็เข้ากลุ่มทำทีม dynamic ทำเรื่องของ interpersonal dynamic เสาร์อาทิตย์มีมีวันวันหยุดก็จะ กลับไปพัฒนาตัวตัว product ที่ตัวเองได้ pitch ไว้แบบนี้ครับในสำหรับคนเรียนนะก็รูปแบบก็จะเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอ่อที่สิ่งที่สำคัญเลยคือจุดเน้นที่ว่าในวิชา product management ที่เป็น human center เนี่ยจะมองถึงทั้งทั้งในเชิงของภาพ business นะครับภาพของ tech นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือภาคภาคในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าการทำ ตัวตัว service หรือว่า best in class นะครับคือใน องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้อะไรครับเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่เป็น outcome จริงๆ มันคือต้องมี impact กับตัวตัว business หรือว่าตัวตัวธุรกิจด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนแกนหลักๆที่ ในรายวิชานี้ได้ได้มุ่งเน้นนะแล้วก็ตัวคนที่เป็น mentor เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าได้พัฒนาศักยภาพตัวเองไปด้วยนะครับแล้วขณะเดียวกันก็ได้พัฒนาแง่มุมของทาง โลกของทางโลกธุรกิจ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมาจากหลากหลายนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็คนคนที่ต้องการที่จะเอาเรื่องเหล่านี้ไปสู่ภาคปฏิบัติจริงเท่านั้นแหละเวนเจอร์ต่างๆเหล่านี้ก็เท่ากับว่าเป็น เป็น lead เป็นระดับ world class ที่ อย่างน้อยที่สุดเมื่อเดินหลงเข้าไปแล้วนะก็ได้เรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ มีพี่เลี้ยงด้วยในตัวนะครับ ได้สัมผัสประสบการณ์ตรงกับคนที่เป็น ที เอ นะคนที่เป็น world class guru อย่างอาจารย์คริสติน่านี่เป็นต้นนะครับ ในโดยสรุปโดยโดย แง่มุมของคลาสนะของคลาสนี้ Human Center Product Management ผมว่าสิ่งที่อยากจะ แบ่งปันไว้ในตอนสุดท้ายก็คือว่า ผมมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจดีนะครับ เป็น good intention เนี่ยตั้งไว้ในใจก่อนนะ แล้วก็เมื่อไรก็ตามที่เรา เราแสดงบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการ appreciate ออกไปคือการการทุกอย่างเวลาเวลาสังเกตดูคนนะครับ เวลา อยากจะปรารถนาอยากได้อะไรเนี่ย พอเราได้แล้วเราจะแสดงความขอบคุณใช่ไหมครับ แต่เราสามารถที่ทำในทางกลับกันได้นะคือว่าขอบคุณไปก่อนเลยนะครับ เรื่องเหล่านี้ดีๆทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างมันก็จะเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นโอกาสที่จะก่อให้เกิดสิ่งที่เป็นการต่อยอดหรือ connect the dot บางสิ่งบางอย่างนะในทั้งในทุกด้านของชีวิตครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ประสบจากประสบการณ์ตรงของตัวเองใน การแบ่งปันในครั้งนี้นะครับ ลองดูพิจารณาดูครับ ไม่แน่คุณอาจจะเดินหลงทางไป เจออะไรที่มันเปลี่ยนหรือว่าชีวิตของคุณเองก็เป็นได้นะครับ มีโอกาสคงมาอัปเดตแบ่งปันนะครับ ใน ตัวรูปแบบของคลาสต่างๆนะครับใน ทุกสัปดาห์ที่มีการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ เอามา หยิบยกเอาประเด็นที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ